Gossip Star Cinema Showtime สัปดาห์นี้พบกับ
เฮ้ยครับมึงขับให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมวะเนี่ยจะไม่ทันแล้วเว้ย
เร็วที่สุดแล้วครับ ผมมีอะไรจะบอกด้วยครับ
มีอะไรวะ
ตอนนี้รถเบรกแตกครับ
ดีมากเฮ้ย อะไรนะ เบรกแตกเหรอ เฮ้ยตัวใครตัวมันเว้ยสละรถ
ผู้พันครับ
เฮ้ย
ลูกประดู่เขาไม่ทิ้งกันนะครับ
เอางั้นเหรอ เฮ้ย กูไม่ทิ้งมึงแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตายไม่ได้แน่ๆผู้พัน
โอ้ย
เฮ้ยมันทำไมซวยตั้งแต่เช้าอย่างนี้วะฮะ กูไม่รู้ว่ายังซวยกว่านี้อีกมันจะมีแนวซวยกว่านี้อีกบ่ ฮะ ซวยกระดอกกระเดียแท้มันจะมีแนวซวยออก
จริงๆเขาเป็นคนตรงต่อเวลามากนะ
ขออภัยครับที่ทำให้ท่านตกใจ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วผู้พัน ยังตรงต่อเวลาเหมือนเดิมเลยนะ
ครับผม โต๊ะพังหมดแล้วขอโทษเชิญท่านนั่งคุยข้างบนดีกว่าครับ
นี่คือข้อมูลของเสี่ยเม้งและมิสเตอร์ยูริหน้าที่ของคุณก็คือ หาหลักฐานแล้วจับพวกมันให้ได้
แล้วพวกที่จะมาร่วมทีมกับผมนี่เป็นพวกใครไม่ทราบครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะต้นหอม นี่จะแนะนำให้รู้จักเพื่อนร่วมทีม
หล่อไหมอะ
ดูเอาเอง นี่คือหมูหวาน นี่คือไข่เค็ม นี่คือไต้ของกะปิ
แล้วไม่ต้องให้ใครมาตามผมนะ ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำ กระเทยไอ้
ชะนี
สวัสดีค่ะผู้พัน
สวัสดีครับผู้กอง ตอนนี้ทีมงานเริ่มมีปัญหาซะแล้ว เพราะว่ามีหนึ่งคนนะเขาถอนตัว เขาไม่อยากร่วมงานกับทีมงานของพวกเราอ่ะ
เอ้าผู้พัน ทำไมพูดจาอะไรอย่างนี้เป็นชายชาติทหารนะพูดอะไรให้มันเป็นความจริงหน่อยสิเราอะ
ถุย
ผู้ช่วยสาวสวยอย่างเงี้ย มันจะไปมีพิษสงอะไรล่ะจ๊ะ
เอาไอ้ผู้กองจะทำอะไรหาแผล อะไรวะ ผมลืมบอกไปว่าผู้กองพริกนั้นเก่งกาจเรื่องการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ผู้ใดอยากจะประลองยุทธก้าวเข้ามาข้างหน้าหนึ่งก้าว แวบ
คนเดียวเลยเมืองอีต้นหอม
รักกันนะ
นี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษน้ำพริกลงเรือ
แล้วพบกันทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง